สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการซีซั่นสองนะครับ member ที่เราจะเข้าไปเล่นมุกด้วยวันนี้ก็คือน้องพะแพงอีกแล้วเอาแล้วก็สนุกดีนะฮะเข้าไปเล่นกับน้อง วันนี้ก็ความจริงก็จะเลือก mem อื่นเลยแต่ว่ามันคราวแล้วเราเพิ่งไปพะแพงมาใช่ไหมแต่คราวเนี้ยมุมมันได้ไงมุมมันได้ถ่ายง่ายๆเนี่ยก็มีน้องพะแพง ก็เลยเข้าไปเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยวันนี้คำถามที่จะเข้าไปเนี่ยไม่ใช่คำถามนะ เป็นเรื่องเล่านะครับ เป็นมุกและให้น้องแก้นะฮะ ผมจะเข้าไปบอกกับน้องว่าเนี่ยเวลาพี่ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะพี่เนี่ยต้องรีบหาพวกลาบพวกส้มตำมากินเลยนะ น้องก็จะถามว่าทำไมเหรอคะอะไรประมาณนี้เนาะ ผมก็จะบอกว่าได้ยินเขาประกาศมาเนี่ยท่านผู้โดยสารโปรดแซบเอ้ย แล้วดูว่าน้องจะแก้หรือเปล่าป่ะ
ชอบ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 
อ่าเนี่ยฮะ รู้กันนะครับ <laughs> คือน้องเป็นละนะครับ เอาเข้าไปเล่นมุกกับน้องแค่ครั้งเดียวเอง แต่น้องสามารถที่จะแก้มุกเราได้แล้วได้พูดคุยกันหลังจากนั้นอีกนิดหน่อยนะครับ เรื่องของการไลฟ์ของน้องซึ่งเราเนี่ยติดตามว่าเห็นตาม TikTok เนี่ยที่เขาตัดมาลงเนี่ยเฮ้ยมันสนุกอะ <laughs> ไลฟ์น้องพะแพงสนุกนะ อย่างเช่นเอานิ้วจิ้มเข้าไปในส้มเอยหรือว่ากินข้าวแล้วเหม็นกินเลมอนอะไรเงี้ยกินรู้สึกจะกินปลาดิบมั้งวันนั้นอะก็สนุกดีนะฮะสำหรับไลฟ์น้องพะแพงติดตามผลงานน้องพะแพงอยู่เรื่อยๆนะฮะโอเคประมาณนี้